ครับ เอาใจไม่รู้เอาใจคนวัยไหนดีนะครับ มีหลายหลายวัยเหลือเกิน
นะครับพี่พี่น็อตครับผมว่าคงไม่ได้แล้วล่ะครับที่หวังไว้ตั้งแต่ต้นงานครับผม
หวังอะไรไว้ครับ
เพราะว่าคุณคุณ Stamp ขอต่อสัญญาอีกปีไปเรียบร้อยแล้วครับผมเขา
สองปี
สามครับสามอ๋อเหรอครับ
เขาไปลุ้น เขาเขาไปขอลุ้นครับขอเป็นด้วย
เอาเอา มีหลายคนก็ได้นะความจริงแล้ว
ครับ
คนพรีเซนเตอร์สักเจ็ดแปดคนก็ไม่เป็นไรนะเออเออนะครับ คุณน็อตนี่ก็เป็นพี่ชายที่น่ารักของเราครับ
แต่ แต่เงินแต่เงินแต่เงินน้อยลงนะถ้าเขามาหารด้วยนะ
ผมไม่เคยหวังเรื่องเงินเลยนะครับ ที่ทำมาทั้งหมดนะครับ
ครับผม
ก็ คือผมอยากเป็นพรีเซนเตอร์เพราะว่าผมรู้สึกว่ารถมันดีจริงๆนะฮะ
ถ้าอย่างนั้นไม่เอาตังค์นะครับรอบนี้
การกุศลใช่ไหมคะ
Thank you party
ย่าย่าย่า ผมได้แล้วอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมได้แล้วผมได้แล้วโอเคครับ
เออ โอเคอ่ะฝากหน่อยครับสุดท้ายแล้วนะฮะ
อ๋อ ผมได้พูดแค่นี้เลยใช่ไหมโอ้ผมพูดไปชั่วโมงนึงแล้วโอเค
ครับ
ก็ไม่รู้ฝากอะไรครับทุกคนน่ารักมากนะครับทุกคนมาที่นี่เพื่อโลกเพื่อโลกของเรานะครับก็ขอให้ขับ Prius ต่อไปนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เป็น ผมพรีเซนเตอร์อย่างดีเลยนะฮะเป็นรถ eco car ที่นอกจากว่าคุณได้ประหยัดน้ำมันแล้วคุณยังได้ช่วยโลกอีกนะครับเราเลือก Prius ครับ
เสียงปรบมือให้กับคุณ Stamp ครับ
ไม่มีของรางวัลอะไรมอบให้เลยใช่ไหม
อ่านี่ครับผมให้น้ำไปขวดหนึ่งนะครับผมมากครับผมอีกขวดหนึ่งเอาไว้แจกนะครับเอาละครับ
โอเคโอเคขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก